สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อย สวัสดีครับ วันนี้ผมเอารถ มาส่งมอบให้พี่น้อยนะครับ
ครับ
ก็เลยอยากจะสอบถามหน่อยครับว่า เอกสารเนี่ยที่ ผมจัดไฟแนนซ์ให้พี่น้อยเนี่ย ยากไหมครับพี่
ไม่ยากครับ
ไม่ยากใช่ไหม
แนะนำ ดีมากครับ
แล้วก็
ช่วยช่วยทุกช่วยทุกอย่างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่พี่น้อยทำอาชีพอะไรครับตอนนี้
อ่ารับเหมาก่อสร้างครับ
รับเหมาก่อสร้างมีบริษัทเปิดเป็นหจกเป็นอะไรไหมครับ
ไม่ครับ
นะครับไม่ได้เปิดเป็นหจกไม่ได้เปิดเป็นอะไรเอกสารยุ่งยากไหมพี่
ครับ ไม่ครับไม่ยุ่งเลย
ทำตามที่ผมแนะนำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่นานด้วยใช่ไหมครับพี่
ครับผม
นะครับแล้วก็ ถามนิดนึงพี่เวลาเนี่ยก็คือไม่เยอะมากนะครับกำลังดีนะครับแล้วก็เร็วด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
นะครับผมส่งไป ส่งไฟแนนซ์ไปหาพี่ กี่วันพี่สองสามวันได้ไหมพี่วัน
ประมาณสามสามวันได้ไหมครับ
สามวันได้ไหมครับพี่แล้วอนุมัติเร็วไหมพี่
ครับ เร็วมากครับ
<laughs> นะครับผมยังตกใจเลยพี่นะครับอนุมัติไวมากนะครับแล้วก็
ครับ
ผมถามนิดนึงพี่อย่างตัว อุปกรณ์ของแถมหรือโปรโมชั่นที่ผมลงไว้เนี่ยแล้วผมคุยกับพี่ในแชทเนี่ย จบตามที่คุยไว้เลยไหมครับพี่
ได้ได้เกินด้วยครับ
อ๋อได้เกินด้วยนะครับ
ครับ
นะครับก็คือเอ่อผมจะบอกลูกค้าหลายๆท่านนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเวลาซื้อของในเพจผมเนี่ยหรือจองรถซื้อรถกับเพจผมเนี่ยนะครับผมทำตามที่แชทไว้หรือคุยกันไว้ได้เลยนะครับไม่มีการ เก็บเงินเพิ่มเติมอะไรทั้งสิ้นบอกจบแค่ไหนก็จบแค่นั้นนะครับลูกค้ายืนยันได้นะครับยืนยันได้นะพี่
ครับ ยืนยันได้ครับชัวร์ครับ
โอเค แล้วแล้วก็ เอ่อ เพจผมเนี่ยนะครับน่าเชื่อถือไหมพี่
น่าเชื่อถือครับ
น่าเชื่อถือนะครับไม่มีเก็บอะไรเพิ่มไม่มีตุกติกนะพี่นะ
ครับ ครับ
เพราะอย่างบางทีลูกค้าหลายๆท่านไปเจอเพจอื่นหรือไม่เชื่อใจเงี้ยก็เหมือนกับบางทีเขาอาจจะกลัวนะครับกลัวไม่กล้าซื้อในออนไลน์นะครับอย่างนี้โอเคนะพี่นะ
ใช่ โอเคนะครับ
นะครับฝากเพจบิ๊กก้าหน่อยนะพี่นะ
ครับ
นะครับให้ลูกค้าหลายๆท่านเชื่อใจหน่อยนะพี่นะ
ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงขอบคุณพี่น้อยด้วยนะครับ
ครับ
นะครับผมบิ๊กก้าก็ จากตัวแทนเพจเนี่ยก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวพาดูรถพี่น้อยนิดนึงนะครับ ครับพี่ นะครับ แม็กนี่ก็คือลายตามที่ขอเลยนะพี่นะ
ครับ
นะครับสวยไหมพี่ชอบไหม
สวยสวยครับ ชอบครับ
นะครับมีเพิ่มเงินอะไรไหมพี่
ไม่มีนะครับ
นะครับโอ้โห ได้ของเกินด้วยนะครับแม่เนี่ยจากลูกค้าจากใจลูกค้าเลยคือบางทีผมก็ไม่ค่อยได้ทำวิดีโอหรอกครับพี่บางทีผมขายในเพจเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ว่าลืมทำวิดีโอไปวันนี้ก็เลิกดีโอกาสดีนะครับ
ครับ
ให้พี่น้อยช่วยการันตีหน่อยนะครับ
นะฮะ
นะครับนี่พาดูรถพี่น้อยหน่อยครับ ครับ บริการส่งให้ถึงที่เลยไหมพี่
ใช่
มีเพิ่มเติมอะไรไหม
ไม่มีนะครับ
นะครับโอ้โหคุยกันง่ายๆครับพี่คือแค่ไหนแค่นั้นบริการส่งให้ถึงฟรีนะครับ
ครับ
บริการฟรีนะครับ ส่ง ส่งถึงที่นะครับ นะครับ นี่ก็ ฝากแฟนพี่น้อยนะครับสวัสดีนะครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวยนะพี่นะรถ ชอบ <laughs> นะครับยังไงก็ขอจบวิดีโอแค่นี้ก่อนนะครับพี่ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ